ครับ ครับ โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ก็วันนี้เรามาลง Rank กันด้วยนาครอสนะครับ อ่า ต่อไปคงไม่ได้ฟาร์มมั้งครับ คิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับ ตอนนี้เราเจอกับอ่ากาลีทาร่า ลัมเบอร์นะครับ วูคอง มีตัวที่น่ารำคาญใช่ไหม เดี๋ยวเรื่องไอท่องไอเทมมัน rune อะไรเดี๋ยวคุยกันท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ขอเล่นก่อนนะครับ No mate ใช่ไม่ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องมี mage ตลอดก็ได้นะ ตีตีตี ช่วงนี้ไม่รู้จะค่อยไม่รู้จะพากอะไรนะเป็นซีซั่นสามก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยช่ำชองครับมองตรงเหมือนเหมือนเล่นตัวใหม่เลยฮะ เรื่องสปง speed มันหายไปเยอะเองครับ แค่ฟาร์มเสร็จแล้วหนึ่งนาทียี่สิบนะ อือหือ โอ้โห double tap นะฮะการกด skill รอบเดียวเนี่ย สวยงามนะ ก็ตอนนี้เอามังกรเล็กกันเลยดีกว่า ถ้าเอาได้นี่คุ้มมากเลย ครับ เมื่อกี้ ulti ผิดด้านนะ ulti ถูกด้านนะอาจจะฆ่าไวเลยได้ก็ได้นะ แต่เขากิ้งออกไปได้ก่อน ตอนนี้มันอาจจะหมดอีกแล้ว ชึบ เขาไม่น่าจะเริ่มเอามังกรตอนนี้นะคิดว่า ทีมเขาไม่มีไม่มีป่าครับเนี่ย แบบนึงนะครับ อือ อืออือ อือโอ้โหโดน อะไรไม่รู้ โดนระเบิดจาก ทาร่าและวูคองนะ ตัวแตกเลยช็อตเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้ assist จัดไปหกแล้วนะครับ ชนิดน่าจะเกิดนะฮะ ให้ปืนดันป้อมนะครับ โอเคครับ คาริน่าเอาคนเดียวได้ไม่น่ายากอะไร โอเคครับได้มังกรมาแล้ว work ครับ ตอนนี้น่าจะเริ่มได้เปรียบนะฮะ ชิ้นแรกเราจะขึ้นเป็น spear แต่ชิ้นต่อมาจะขึ้นเป็นดาบสายฟ้านะ อันนี้คือชิ้นที่สองครับ เพราะว่าอันนี้จะลองเปลี่ยน build ดูนะครับ เผื่อมัน work นะอันนี้ เห็นพี่ที่รู้จักเขาแนะนำมานะครับว่าว่ามันใช้งานดีนะ ลองเอามาเล่นให้ดูสักรอบนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเอามังกรเล็กกันก่อนดีกว่า โอเคครับมาตรงกลางนี่น่าเอามากเลย อืมเขาหลบได้ เราจังหวะครับ ทาร่าอยู่บนนะ ไปจ้าวิ่งไปเลย ครับ โอ้โหโดดเขาโดดหลบมันตีได้นะ อือหือไม่ป้อมไล่ได้นะ ครับ ตีมกรเนี่ย ครับ <laughs> มุมไม่มีให้เข้านะ ก็อย่าเข้านะตอนในช่วงนี้ป้อมตีแรงมากนะ แพทใหม่เนี่ย ไม่เสี่ยงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ สดมากๆก็แพ้ได้นะ ตอนนี้เราชงดีมาก <laughs> ทีนี้เราจัดไปแปดตัวนะ จริงๆไม่ต้องรีบเอาเรียกไม่ต้องรีบเอาแบบดันป้อมหรือฆ่าคนก็ได้นะ เก็บ objective ไปเลยครับ ขี้ปงขี้ป่าอะไรเงี้ย ถ้า มันไม่สำคัญจริงๆก็ไม่ต้องรีบบวกก็ได้นะครับ แบบ แบบ เอ ไอ อยากบวกอยากบวก เอาฟาร์มดีกว่านะ ถ้าสมมติว่าฟาร์มได้นะครับ แบบเขาไม่ได้ชวนบวกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องถึงขั้นต้องหาเรื่องอยากฆ่าอะไรขนาดนั้นนะ เยอะนะ ต่อต่อไป เนี่ยซาร่าแพทใหม่มันน่ารำคาญมาก เลือดมันก็รีได้ แล้วก็ damage มันก็มีนะ บางครั้งนี่ทุบชนะนาคอสก็มีนะ ถ้าของเท่ากันนี่ บางครั้งนาคอสต้องวิ่งหนีนะครับ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะมีประเด็นนะ ครับ แพทนี้นี่กว่าจะฆ่าตัวนี้เป็นอะไรที่ลำบากมาก ครับ ชิ้นต่อมาเราจะขึ้นเป็นดาบสายฟ้านะ ทำไมเป็นดาบสายฟ้า เพราะมันมีทั้งดูดเลือดแล้วก็ตีเร็วนะครับ ค่อนข้างเหมาะกับนาครอสนะครับ อันนี้คือเซตที่เขาแนะนำมานะ หมายถึงพี่ผมแนะนำมา ก็ลองเอามาปรับใช้ดูนะครับว่าจะดีขนาดไหนนะ ครับ เรื่อง damage ตอนกด ulti ก็แรงพอเดิมนะ เพราะว่าเรายังมี spear อยู่นะครับ อ๋อตอนนี้ได้ อ่า Dark Slayer หรือคองมาแล้วนะ มันไม่ใช่คองนะ แต่ว่าแค่หน้าตาเหมือนคองเฉยๆนะ โอ้โห อือหือเก็บได้ ครับ เราแยกดันนะครับ ตัวเราแยกดันไวมากนะ แบบว่าสลับเลน รวดเร็วนะ อันนี้คือจุดเด่นของนาครครับ จุดเด่นมันไม่มันไม่ใช่ความเร็วในการฟันนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ อือหือ อือหือเจ็บครับเจ็บ อือหือ โอเคนะจบได้เลยครับ ครับก็ตอนนี้ก็ ทำ damage เยอะดีนะครับ แต่ก็ assist เยอะทีด้วยนะ ได้ถึงเก้าตัวนะฮะ ตอนแรกๆนี่ชงรัวๆนะครับ ก็อันนี้คือ item สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ มีคนแนะนำมาเป็นสายที่ไม่มี cri นะครับ สำหรับ คนที่ไม่ต้องการ เรียกอะไรไม่ต้องการ cri แต่ต้องการความชัวร์ครับ แล้วก็มีดูดเลือดอะไรอย่างนี้ ความอึดทนทนทานนานนะสำหรับนาคอส ก็ลองเอาเซตนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ส่วนเรื่อง rune ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อ่า Awake เจ็ดก้อน Onslaught สามก้อนครับ โทนสิบก้อนครับ แล้วก็ Dragon Claw สิบก้อนฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ